กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน ReaperX นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและเรทสูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท และระบบ ไอ ดี บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินและ สาม สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ถ้าใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูลหรือโบคุโน Roblox หรือโปรเจกต์โจโจ้นะครับผมที่มีเครดิตงานจ้างมากกว่า ห้าร้อย งาน และผู้ติดตามร้านมากกว่า ห้าพัน คนนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านซูเปอร์ฟาร์มได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ด GAz0K นะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่งานนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมมาใช้บริการร้านซูเปอร์ฟาร์มกันเยอะๆนะครับผมตอนนี้นะครับคนที่ดูช่อง GAz0K ส่วนใหญ่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง GAz0K นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากติดตามคลิปใหม่ๆหรือว่าเทคนิคต่างๆเกมใหม่ๆเกี่ยวกับ Roblox ก็แนะนำว่ากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็ได้เวลาแจ้งเตือนจะได้เห็นก่อนคนอื่นเขานะครับเพราะงั้นเนี่ยฝากช่อง GAz0K ด้วยนะครับผม test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม All Star Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาพูดถึงอัปเดตที่หนึ่งเกี่ยวกับเกม All Star Tower Defense นะครับผมว่าในอัปเดตที่หนึ่งเนี่ยมีอะไรเพิ่มมาบ้างแล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับผมรวมถึงมารีวิวตัวละครหนึ่งตัวละครที่อยู่ในอัปเดตที่หนึ่งนั่นก็คือ Kirito นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นอะไรบ้างแล้วก็ดียังไงมีข้อเสียยังไงบ้างวิธีเล่น Kirito ทำยังไงมีบอกหมดเลยนะครับผม แล้วก็มาแจกโค้ดด้วยนะครับซึ่งผมขอบอกเรื่องโค้ดไว้ก่อนนะครับผมว่าโค้ดก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากอัปเดตที่หนึ่งเนี่ยจะมีบางโค้ดที่หมดอายุซึ่งไม่สามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะแปะโค้ดที่สามารถใช้ได้ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมสามารถนำไปกรอกกันได้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเกี่ยวกับอัปเดตที่หนึ่งกันดีกว่าว่าอัปเดตที่หนึ่งเนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับโอเคนะครับผมเรามาดูเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับอัปเดตที่หนึ่งนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างตอนนี้ผมอยู่หน้า Discord ของเกมนะครับผมซึ่งเขาจะโพสต์เกี่ยวกับอัปเดตต่างๆไว้ให้นะครับซึ่งอันแรกนะครับผม New Enemy Type นะครับก็คือเป็นชนิดของศัตรูนะครับผมซึ่งคลิปพวกชนิดต่างๆผมได้ทำคลิปไกด์แนะนำไว้แล้วนะครับผมอ่ามีอัปเดตมาใหม่ก็คือเป็น Air นะครับผมซึ่งมอนที่มีเขียนว่า Air บนหัวเนี่ยเราสามารถโจมตีได้โดยใช้ Heal Unit หรือว่าตัวละครระยะไกลนะครับผมเช่นแบบพวกที่วางบนเขาโจมตีไกลๆต่างๆสามารถโจมตีมอนที่เป็นชื่อแอร์บนหัวได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็มอน Powerful สองนะครับผมก็คือเราจะต้องอัปเกรดตัวละครของเราเนี่ยเลเวลสองขึ้นไปถึงจะสามารถโจมตีโดนนะครับผมก็คล้ายๆกับ Powerful ปกตินะครับประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็อัปเดตต่อมานะครับผมเราสามารถเนี่ยวางตัวละครที่ชนิดเหมือนกันเนี่ยได้สูงสุดแค่แปดตัวนะครับผมก่อนหน้านี้คือวางไม่จำกัดใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเขาจำกัดเพื่อปรับ balance เกมแล้วนะครับผมสมมติว่าเราเนี่ยวางโกคูขั้นสามไปห้า ห้าเออแปดตัวใช่ไหมเราก็ไม่สามารถวางต่อได้แต่ว่าแต่ว่าเราสามารถที่จะไปวางตัวอื่นเพิ่มได้นะครับผมแต่ละตัวก็จะตันอยู่ที่แปดตัวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ New Unit หรือว่าตัวละครใหม่นะครับ ก็จะมี Kirito นะครับผมที่ผมจะเอ่อรีวิวในหลังจากเกี่ยวกับอัปเดตที่จะพูดตอนนี้นะครับผมแล้วก็มีไลท์ยากามิเป็นตัวละคร Death Note มีโจทาโร่แล้วก็อีกประมาณ เจ็ด ตัวนะครับผมซึ่งเขาเพิ่มมาทั้งหมดประมาณ สิบ ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็มี Global Leaderboard นั่นก็คือเป็นเอ่อตารางนะครับผมว่าสำหรับคนที่แบบลง Infinity เนี่ยได้ถึงขั้นไหนสูงสุดเท่าไหร่เป็นแบบ Leaderboard ไว้สำหรับเอ่ออวดเพื่อนเท่ๆแล้วก็แบบโชว์ความเท่ประมาณนี้นะครับ และตอนนี้นะครับผมเกมเกมนี้เนี่ยสามารถเล่นใน Xbox ได้แล้วนะครับผม แล้วก็ First Trail นะครับผมซึ่ง First Trail เนี่ยเป็น mission พิเศษนะครับผมสำหรับคนที่ลงเนี่ยเวลาลงผ่านเนี่ยจะได้รับตัวละครระดับ ห้า ดาวมาใช้กันด้วยนะครับ แต่ว่ามีเลเวลที่จำกัดประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี mission ใหม่หรือว่าโหมด story ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งบทนะครับผมประมาณนี้สำหรับอัปเดตทั้งหมดในอัปเดตที่ หนึ่ง ประมาณนี้นะแล้วก็มีการปรับพวก buff ตัวละครต่างๆ ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือไอ้ First Trail เนี่ยเราสามารถลงได้แค่หนึ่งครั้งนะครับผมที่รับตัวละครนะคือหลังจากนี้คือลงแค่ลงไปเฉยๆไม่ได้อะไรนะครับผมได้แค่พวกเอ่อ อี เอ็กซ์ พี ประมาณนี้นะครับผมซึ่งจะได้ตัวละครแค่ครั้งแรกเท่านั้นที่ผ่านนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับอัปเดตที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับไปในคลิปหลักกันเลยนะครับโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับอัปเดตที่หนึ่งนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็หลักๆก็จะมีเอ่อ Story Mode เพิ่มขึ้นมาหนึ่งบทนะครับแล้วก็มีเอ่อมี Trail นะครับผม Trail Mission เป็น mission พิเศษสำหรับได้ตัวละครห้าดาวนะครับแล้วก็มี Leaderboard ขึ้นที่ Infinity Mode ตามที่อัปเดตพูดไปเลยนะครับ ซึ่งมาพูดถึงเอ่อ Kirito กันดีกว่านะครับผมว่า Kirito เนี่ยดียังไงนะครับผมแล้วก็รายละเอียดต่างๆมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตัว Kirito นะครับผมเป็นตัวละครห้าดาว หรือว่าตัวละครที่แรงที่สุดในอัปเดตในตอนนี้เลยนะครับ โดยที่ Kirito เนี่ยจะมีการโจมตีต่อหนึ่งครั้งเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า วินะครับผมแล้วก็ range หรือว่าระยะเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า นะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ปลายๆ ถ้ายังไม่ได้อัพนะครับผมนี่คือผมอัพไปประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็ประมาณ สามสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Kirito นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลต่างๆนะครับผมวิธีวางวิธีเล่น Kirito กันในเกมเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็มาอยู่กันใน Infinity Wave นะครับ ซึ่ง Kirito นะครับผมจะสามารถซื้อได้ตอนหนึ่งตัวเนี่ยก็ราคา สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม ซึ่งวิธีการวางนะครับนี่สำหรับผมนะแนะนำคือวางแบบการโจมตีแบบเนี้ยเป็นทางตรงนะครับ คือวางให้เส้นโจมตีเนี่ยเป็นทางตรงไปหาศัตรูแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมประมาณมุมจริงๆ ถ้ามุมก็ประมาณนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าแบบนี้ก็ได้นะครับผมคือให้เส้นโจมตีเนี่ยตรงไปหาศัตรูนะครับผมอ่ะผมจะตั้งแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาตั้งไปเนี่ยเขตการโจมตีก็ถือว่าค่อนข้างไกลอยู่นะครับ และใช้เงินนะครับผมสามร้อยสามสิบในการขึ้นขั้นที่หนึ่งนะครับ คือขึ้นขั้นหนึ่งเนี่ยจะบวกสอง range ก็คือระยะบวกสองนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage มาสามสิบเอ็ดนะครับ ก็กดไปครับ แล้วก็พอขึ้นขั้นหนึ่งเสร็จนะครับผมในการขึ้นขั้นสองนะครับ จะใช้เงินหกร้อยห้าสิบนะครับผมแล้วก็เพิ่ม range นะครับผมบวกสองแล้วก็เพิ่ม damage สี่สิบสามถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็กดเพิ่มไปนะครับผม <coughs> โอเคนะครับผมสังเกตได้ว่าพอเป็นขั้นที่สองไปสามเนี่ยจะมีเอ่อเอฟเฟกต์พิเศษก็คือ Dual Wield หรือว่าดาบคู่นะครับ แล้วก็ระยะเนี่ยบวกสี่แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นห้าสิบหกนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอเอ่อปรับ Kirito ก่อนนะครับ แนะนำว่าปรับเป็น last นะครับผมตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงการโจมตีแบบเป็น last เพราะว่าเวลาศัตรูมาในแนวตรงใช่ไหมเราจะโจมตีตัวหลังสุด แล้วมันจะโดนตัวหน้าไปด้วยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวดูหลังจากที่พอขึ้นขั้นสามมานะครับ ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม ก็สังเกตได้ว่า damage รวมตอนนี้ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็ระยะก็ถือว่าไกลมากๆเลยนะครับ คือการโจมตีเมื่อกี้จะเป็นแค่แบบเอ่อพุ่งไปฟันใช่ไหมแต่ว่าการโจมตีหลังจากนี้จะเป็นการแบบนี้ครับ คือเป็นแบบเอ่ออารมณ์แบบ Starburst Stream นะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ รอแป๊บนึง นี่ครับคือการเนี้ยคือการไปฟันแบบนี้ครับผมเห็นปะคือมันจะแบบเอ่อที่อยู่ในระยะตอนที่ฟันเนี่ยโดนหมดเลยเห็นปะเนี่ยหายเป็นแถบเลยครับ คือโคตรดีนะครับ เนี่ยดูนะสามตัวอ๋อสองตัวเอาไม่โดน <laughs> มันเลี้ยวพอดีนะครับ เนี่ยมันมันจะข้อดีมันคือแบบนี้ครับผมเนี่ยคือเวลาเนี่ยมันจะแบบบึ๊บบึ๊บบึ๊บทีเดียวเลยแล้วแบบห้าวิโจมตีหนึ่งครั้งใช่ไหมแล้ว damage เนี่ยร้อยหกสิบถ้าเราอัพตันในอัพเกรดที่สี่ราคาเก้าร้อยใช่ไหมครับ เนี่ย damage คือสองร้อยห้าสิบเลยนะเว้ยแล้วก็ range เนี่ยยี่สิบเจ็ดถือว่าโคตรไกลนะครับ อ่าดูตรงนี้นะเนี่ยนะมุมเนี้ยมุมเนี้ยดูดีๆนะครับบึ๊บหายหมดเลยเห็นปะคือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะทำ damage อ่าทำ damage ได้ค่อนข้างถี่แล้วก็แรงพอสมควรเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยKiritoนะครับผมเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆในในการลงพวก Infinity นะครับผมหรือว่าลงเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ คือวิธีการตั้งก็คือตั้งซ้อนตัวหลังก็ได้นะ หรือว่าจะตั้งแบบอีกมุมนึงก็ได้นะครับ ไว้ดักอีกมุมนึงก็ได้ แต่ว่าแนะนำคือให้ตั้งเป็นเส้นตรงหามอนถ้าเราตั้งแบบเนี้ยถ้าถ้าเราตั้งแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยเวลามันพุ่งไปฟันเนี่ยบางทีมันโดนไม่หมดนะครับผมมันไม่ค่อยคุ้มค่าต่อการที่จะตั้งข้างๆนะครับ เนี่ยถ้าตั้งข้างๆใช่ไหมเนี่ยสมมติถ้ามอนเดินมาตรงนี้ก็ไม่โดนแล้วเห็นปะแต่มาถามว่ามันคุ้มไหมมันก็เนี่ยเห็นปะมันก็ไม่โดนตัวนี้เห็นไหมครับ คือแนะนำว่าให้ตั้งเป็นตรงไปหามอนแล้วครับผมแล้วก็ปรับแล้วก็ปรับการโจมตีนะครับผมเป็น last นะครับ นี่คือแนะนำเลยนะครับผมค่อนข้างดีนะครับสำหรับ Kirito ถ้าเราตั้งจุดได้ดีนะครับผมแล้วก็ปรับให้ปรับให้ถูกต้องเนี่ยก็สามารถที่จะดึง damage ของแต่ละตัวออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเกี่ยวกับอัปเดตที่หนึ่งมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับ Kirito ที่เป็นตัวอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมว่าดียังไงเอ่อวิธีเล่นเล่นยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมส่วนเรื่องโค้ดผมก็พูดไปต้นคลิปแล้วนะครับผมว่าผมเนี่ยจะแปะเอ่อแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนะครับผมที่ยังสามารถใช้ได้สามารถนำมาใช้กันได้นะครับ ก็อยากรู้อะไรกับเกมนี้ก็สามารถถามผมได้ในที่คอมเมนต์เลยนะครับผมแล้วก็อยากรู้ว่าอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ไปด้วยถ้าผมสนใจเนี่ยผมจะหยิบมาทำคลิปแน่นอนนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support ผมนะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย โอเคนะครับผมในช่วงท้ายคลิปตรงนี้นะครับผมผมขอฝาก Discord GAz0K ไว้นิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะหาเพื่อนเล่นหาที่เล่นเกมต่างๆเกี่ยวกับใน Roblox หรือว่าจะนอก Roblox ก็ได้นะครับผมมาเล่นเกมต่างๆกันได้นะครับโดยผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสามารถเข้ามาแล้วก็ยืนยันตัวเล็กๆน้อยๆแล้วก็สามารถหาเพื่อนเล่นได้เลยนะครับผมมีถึงห้องพูดคุยต่างๆแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมแจกพวก Robux ต่างๆรวมถึงกิจกรรมให้เพื่อนๆเนี่ยร่วมสนุกกันด้วยนะครับผมงั้นฝากเอ่อ Discord GAz0K แล้วก็ช่อง GAz0K ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ